ขนมพิมพ์ข้าวตอกค่ะ ขนมพิมพ์ข้าวตอกทำมาจากข้าวตอกที่เรากินน้ำกะทินะคะ
อ่า
เราเอาไปตำให้ละเอียด
ครับ
แล้วก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหยาบเนี่ยเราจะมาคั่วขนมกับ ส่วนผสมก็คือมะพร้าวทึนทึกนะคะ
อ๋อ
มะพร้าวที่ไม่แก่ไม่อ่อนจนเกิน
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง
อ่า
เราก็ เอามากวนรวมกันแล้วก็มันก็เป็นเนื้อขนม ส่วนอีกส่วนละเอียดเนี่ยเราจะเป็นนวลขนมแบบนี้ค่ะ เอามาปั้นกลม
อ่าฮะ
ค่ะมาปั้นกลมแล้วก็ จะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเวลาเราใส่นวลขนมเราเคล้านวลขนมก่อน
ครับ เออเออ
แล้วก็เอาไปใส่แบบพิมพ์
ครับ
ใส่แบบพิมพ์ค่ะ ใส่แบบพิมพ์แล้วก็เราก็ต่อออกมาก็จะเป็นขนม
อ๋อตอกเข้าแบบเป็นขนมมันเขาเรียกพิมพ์ข้าวตอกเนี่ยอ๋อส่วนใหญ่งานไหนครับใช้ขนมเนี้ย
ค่ะ ค่ะเป็นงานนะคะ แบบว่างานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
งานแต่งเนาะ อ๋อเป็นขนมที่เกี่ยวกับงานบุญเป็นหลักเนาะ
ค่ะงานบุญค่ะ งานมงคล
อืม
เวลาเขาแต่งงานเขาจะสั่งเป็นคู่
โดย โดยทั่ว
สองถาด
อ๋อเป็นคู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ซื้อสั่งได้ที่กลุ่มสตรีบ้านท่าระแนะเลยนะคะ
ท่าระแนะนะ
ค่ะ
โอเคจ้ะ
กล้วยตะอุ้ยค่ะ
ควยตาอุ้ย
ทำมาจากข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวค่ะ
ครับ
เวลาน้ำเดือดแล้วก็เอาขนมกล้วยตะอุ้ยใส่ลงไปเวลาสุกแล้วมันจะลอยค่ะ
เออ
พอลอยแล้วก็เอาไปล้างกับน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปคลุกกับน้ำมะพร้าวค่ะ
จ้ะ อ๋อ
ค่ะโรยด้วยน้ำตาลงาค่ะ
อ๋อส่วนผสมเป็นแป้งอะไรบ้างครับเนี่ย
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียว
แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
อันนี้เวลาปั้นเนี่ยต้องปั้นขึ้นรูปต้องใส่เกลือใส่อะไรผสมในตัวแม่
ไม่
ใส่ค่ะไม่ใส่
แป้ง
ไม่ใส่เลยค่ะ
ไม่ใส่อะ
มีขายตอนงานเล่าขานตำบลบางค่าค่ะ วันนี้มาแจกฟรี
อ๋อ อ๋อครับผม
เวลางานเล่าขาน
นี่เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่รู้จักแล้วทำเป็นกันไหมเนี่ย
หนูคิดว่าไม่มีคนรู้จักแล้วนะคะเนี่ยหนูว่ามีเป็นคนรู้จักแล้วอันเนี้
เออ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 
ยขนมคนโบราณเลยค่ะ
ครับอ๋อฮะครับผมขนมควยตะอุ้ยหรือเรียกขนมควยลิงเนาะ
ตั้งแต่แรก ค่ะ
ใช่ใช่
หรือไม่ก็เรียกเล็บมือนางค่ะหรือไม่ก็เรียกอย่างนั้น
เอาบางที่ก็เรียกเล็บมือนาง
ค่ะ
วิถีแห่งบ้านเรา จะยังคงอยู่ ตราบเราสุขทวี เรียบง่ายแต่มีความสุขในชุมชนกลางชั่วครอบครัวเดียวกัน